Rolled up when I'm out. Say they all wanna live, but I just wanna die.
จากสื่อกายนิวรายงานว่าออสเตรเลียจะส่งปืนใหญ่ลากจูงขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร M เจ็ดเจ็ดเจ็ด จำนวน หก กระบอก จากที่ออสเตรเลียมีอยู่ ห้าสิบสี่ กระบอกพร้อมกระสุนให้ยูเครนใช้สู้รบกับรัสเซียตามคำขอของสหรัฐและยูเครน และข่าวจากสื่อ ซี บี ซี ว่าแคนาดาเพิ่งส่งปืนใหญ่ลากจูง M เจ็ดเจ็ดเจ็ด ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ให้ยูเครนจำนวน สี่ กระบอก จากที่แคนาดามีใช้งานอยู่ สามสิบเจ็ด กระบอก จัดหาจากสหรัฐ สมัยที่แคนาดาส่งทหารไปร่วมปฏิบัติการใน afghanistan แคนาดายังส่งกระสุนปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ไม่ระบุจำนวนให้ยูเครน ซึ่งมีกระสุน Excalibur นำวิถีด้วย จี พี เอส ราคาลูกละ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน เหรียญรวมอยู่ด้วย หลังจากที่ก่อนหน้านี้แคนาดาก็ได้ส่งปืนไร้แรงสะท้อนถอยหลังจำนวนหนึ่งให้ยูเครนไปแล้ว หลังจากมีข่าวว่าแคนาดาและออสเตรเลียได้ส่งปืนใหญ่ M เจ็ดเจ็ดเจ็ด เพื่อสนับสนุนยูเครนในการสู้รบกับรัสเซีย วันนี้เราจะพามาดูข้อมูลของปืนใหญ่ M เจ็ดเจ็ดเจ็ด กันครับ ขีดความสามารถปืนใหญ่ลากจูงขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร M เจ็ดเจ็ดเจ็ด ของสหรัฐอเมริกา ปืนใหญ่ลากจูงขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร รุ่น M เจ็ดเจ็ดเจ็ด ของสหรัฐอเมริกา ผลิตโดยบริษัท เบย์ซิสเต็ม เข้าประจำการในปีคศ สองพันห้า ทดแทนปืนใหญ่ลากจูงขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร รุ่น เอ็ม หนึ่งเก้าแปด ซึ่งใช้งานมาตั้งแต่ปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า จุดเด่นของปืนใหญ่ M เจ็ดเจ็ดเจ็ด คือมีน้ำหนักเบา เนื่องจากใช้วัสดุผลิตจากไทเทเนียมและอลูมิเนียมอัลลอย จึงมีน้ำหนักเพียง สี่จุดสอง ตันเท่านั้น มีความคล่องตัวสูง สามารถเคลื่อนย้ายด้วยเฮลิคอปเตอร์ลำเลียง เช่น ซี เอช ห้าสาม อี และ ซี เอช สี่สิบเจ็ด โดยไม่ต้องถอดประกอบ ในขณะที่ปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า และ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง มิลลิเมตรทั่วไป จะมีน้ำหนักอยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปด ตัน แต่ก็ส่งผลให้ปืนใหญ่ M เจ็ดเจ็ดเจ็ด มีราคาแพงมากเช่นกัน ปืนใหญ่ M เจ็ดเจ็ดเจ็ด มีความยาวลำกล้อง สามสิบเก้า caliber มีระยะยิง ยี่สิบสี่ กิโลเมตร ด้วยกระสุน เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ด แต่ถ้าใช้กระสุนต่อระยะจะมีระยะเพิ่มขึ้นเป็น สามสิบ กิโลเมตร นอกจากนี้สหรัฐอเมริกายังมีกระสุนนำวิถี เอ็ม เก้าแปดสอง Excalibur ระยะยิง สี่สิบ กิโลเมตร ด้วยปืนใหญ่ M เจ็ดเจ็ดเจ็ด มีอัตราการยิงสูงสุด เจ็ด นัดต่อนาที ใช้พลประจำการ แปด นาย ปัจจุบันกองทัพบกและนาวิกโยธินสหรัฐมีปืนใหญ่ M เจ็ดเจ็ดเจ็ด ใช้งานอยู่ประมาณ หนึ่งพัน กระบอก ผ่านการปฏิบัติการในอิรักและ afghanistan มาแล้ว นอกจากนี้ปืนใหญ่ m777 ยังมีประจำการในกองทัพแคนาดา ออสเตรเลีย และอินเดียด้วย แม้ปืนใหญ่ m777 จะมีความทันสมัยและมีประสิทธิภาพสูง แต่ก็เช่นเดียวกันกับอาวุธหนักค่ายนาโต้อื่นๆ ที่ตะวันตกเพิ่งส่งให้ยูเครนช่วงหลังมานี้ กองทัพยูเครนไม่เคยมีประสบการณ์ใช้อาวุธงานค่ายนาโต้มาก่อน ไม่มีอะไหล่และกระสุนสำรองไว้ต้องส่งมาจากต่างประเทศทั้งหมด กำลังพลก็ต้องได้รับการฝึกใหม่ตั้งแต่ต้น ความชำนาญของกำลังพล และการส่งกำลังบำรุง จึงเป็นความท้าทายสำคัญของการส่งอาวุธหนักค่ายนาโต้ให้ยูเครนใช้งาน นอกจากนี้แม้รัสเซียจะไม่สามารถครองอากาศเหนือยูเครนได้อย่างเบ็ดเสร็จตลอดเวลา แต่การปฏิบัติการด้วยเฮลิคอปเตอร์ของยูเครนก็มีความเสี่ยงมากเช่นกัน ถ้ายูเครนไม่สามารถใช้เฮลิคอปเตอร์เคลื่อนย้ายปืนใหญ่ m777 ได้ ก็ต้องใช้รถบรรทุกลากจูงเหมือนปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบสอง และ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตรทั่วไป จุดเด่นเรื่องน้ำหนักเบาของปืนใหญ่ m777 ก็ไม่มีความหมายครับ
Eight, three, right, right, six zero nine. Right, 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 stand by, fire! Ready, ready, up! Get the right, right, load it. Right, clear. Stand by, fire!
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลของปืนใหญ่ m777 ของสหรัฐอเมริกาที่แคนาดาและออสเตรเลียได้ส่งไปช่วยเหลือยูเครนเพื่อทำสงครามกับรัสเซีย ถ้าคลิปที่ผมนำมาเสนอมีข้อผิดพลาดประการใด ขอให้เพื่อนๆช่วยคอมเมนต์ข้างล่างคลิปให้ผมด้วยนะครับ และกับผมขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังคลิปของผมจนจบ ขอบคุณมากๆครับ และหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ขอให้เพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และผมขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังรับชมคลิปของผมจนจบอีกครั้ง ขอบคุณมากๆครับ